你好ปอนปอน BZP Memory ค่ะ วันนี้นะคะปอนพาทุกคนค่ะมาเก็บภาพบรรยากาศงานอำลานะคะหนังเรื่อง Hidden Blade โค่นคมพยัคฆ์ของนักแสดงดังชื่อดังนะคะ อย่างหวังอี้ป๋อเองค่ะซึ่งภาพบรรยากาศในงานนะคะ จะเป็นอย่างไรก็เดี๋ยวตามปอนเข้าไปดูกันเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงจุดลงทะเบียนการเข้างานแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปลงทะเบียนก่อนเข้างานดีกว่าค่ะ ตอนนี้นะคะปอนก็เข้ามาอยู่นี่เลยค่ะส่งภาพบรรยากาศงานอำลา หวังอี้ป๋อ Hidden Blade โค่นคมพยัคฆ์ค่ะเดี๋ยวเราไปดูซุ้มข้างในดีกว่าค่ะ นี่ค่ะ คุณเลขาเย่ของเราน่ารักไหมคะทุกคน ถ้าน่ารักแล้วกดหัวใจใต้คลิปด้วยนะคะ และตอนนี้ค่ะเราก็ได้มาแล้วค่ะสำหรับใบประกวดนะคะ การแต่งกายของเรานะคะ ซึ่งสำหรับใครที่อยากจะโหวตให้เรานะคะ ก็นี่เลยค่ะ ที่เขาจะแจกสติ๊กเกอร์สีเขียวนะคะ แล้วก็เอามาติดให้กับผู้เข้าประกวด อย่าลืมนะคะมาโหวตให้เราด้วยนะคะเพราะเรารอคุณอยู่ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับพี่หนิงนะคะ ที่เป็นเจ้าของเพจจ้านนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
คือปอนนะคะจะถามพี่หนิงว่าจุดเริ่มต้นของการเปิดเพจอะค่ะคืออะไรเหรอคะ
จุดเริ่มต้นของการเปิดเพจเนี่ยคือถ้าย้อนไปเมื่อช่วงที่ปรมาจารย์ลัทธิมารเนี่ย on air ในไทยนะคะก็ เราก็เหมือนทุกๆคนก็คือชอบดูซีรีส์แล้วก็ชอบแล้วก็พอดูซีรีส์แล้วชอบเนี่ยต้องเรียกว่าตกหลุมรัก
เหมือนกันเลยค่ะ
ใช่พอเราตกหลุมรักน้องป๋อกับน้องจ้านแล้วเนี่ยก็คือเป็นการรวมตัวกันของเพื่อนๆค่ะเพื่อนๆแต่ละคนที่ชอบเนี่ยก็คือมารวมกันแล้วก็เลยคิดว่าเอ้ยข้อมูลข่าวสารของน้องป๋อน้องจ้านที่จีนเนี่ยมันเป็นกำแพงนะที่ หลายๆคนเนี่ยอาจจะแบบ ยากที่จะอยากรู้อยากติดตามว่าตอนนี้น้องเขาทำอะไรน้องเขามีงานผลงานอะไรบ้างซึ่งมันก็เลยทำให้พี่แล้วก็รวมกับเพื่อนๆอีกหลายๆคนนะคะรวมกันเปิดเพจใช่ค่ะก็คือYiZhan Forever เนี่ยค่ะจริงๆคือเป็น บ้านคู่ที่ support ทั้งหวังอี้ป๋อและเซียวจ้าน
อ่าค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นผลงานที่เขาแสดงคู่กันก็คือปรมาจารย์ลัทธิมารหรือผลงานอื่นๆที่น้องป๋อและน้องจ้าน
ไม่แสดงคู่กัน
ไม่ได้แสดงคู่กันแต่เป็นผลงานเดี่ยวของเขาเราก็ support ค่ะใช่ค่ะ
เหมือนกันเลยเพราะว่าพิธีกรเองก็ตกจากปรมาจารย์ที่มาเหมือนกันเลย
โดนตกเช่นเดียวกันตกมาหลายปีแล้วค่ะ
ใช่ค่ะอยากจะถามว่าเราบรรยากาศในงานวันนี้เป็นยังไงคะคึกคักไหมคะ
ก็นี่คือเพิ่งเริ่มเปิดบูธค่ะด้วยความที่เราเตรียมงานกัน3 วัน 3 คืนที่ยังไม่ได้นอนถ้าทีมงานอื่นๆมึนๆนี่ต้องขออภัยด้วยนะคะเพราะว่าไม่ได้นอน
อืมได้ค่ะ
ใช่ค่ะก็คือทั้งหมดเนี้ยค่ะก็อันนี้ยังเป็นส่วนหนึ่งค่ะเดี๋ยวจะมี ภาพน้องป๋อมาเติมซึ่งอันนี้เราทำในธีมของคุณเลขาเย่ซึ่งธีมงานของYiZhan Forever เราคือหวังอี้ป๋อ Goodbye Hidden Blade ซึ่งเราก็เลยตีความว่าเราอยากที่จะแบบ อำลา Hidden Blade ด้วยความประทับใจเพราะว่าเป็นเรียกว่าเป็นภาพยนตร์เรื่องที่2ของน้องป๋อที่เข้าไทยหลังจากที่น้องเคยเล่นภาพยนตร์เรื่องไซอิ๋วเดี๋ยวลิงเดี๋ยวคนอันนั้นก็เคยเข้าแต่ว่ามันก็เวลามันก็ผันเปลี่ยนนานไปแล้วเนาะใช่ไหมคะก็เลย
นานแล้วค่ะ หนูตัวหนูยังไม่ได้ดูเลย
ใช่ค่ะก็เลยทำให้เราอ่ะรู้สึกว่าอุ๊ย คุณเลขาเย่เนี่ยเป็นการจุดประกายวงการภาพยนตร์และทำให้แฟนคลับของหวังอี้ป๋อเนี่ยรวมตัวกันที่โรงภาพยนตร์กันตลอดเวลาในเดือนที่ผ่านมาเนาะ
จะเห็นได้ว่าที่จองมาค่ะที่นั่งแทบจะเต็มทุกที่แทบจะแบบล้นตลอดเลยแล้วคือ จำได้ว่าพี่เพิ่งเปิดจองตั๋วรอบทวิตไปก็บัตรเต็มแล้วนะคะตอนนี้
ใช่ค่ะแต่รอบอำลาเนี่ยด้วยความที่รอบอำลาเนี่ยหลายคนคงเคยดูไปเยอะแล้วแล้วก็บางคนเนี่ยรู้สึกว่าเอ๊ะยังตัดสินใจไม่ได้ตอนนี้รอบอำลาเนี่ยเรายังมีค่ะแต่ Born to Fly พี่เนี่ยที่เพิ่งเปิด presale ไปเนี่ยเต็มแล้วค่ะ <laughs> พี่ขอเช็คแบบว่า จำนวนของคนที่โอนเงินเข้ามาว่ามันมีหลุดจองหรือว่ามีเอกสารที่ซ้ำกันไหมซึ่งถ้าซ้ำอะพี่จะเปิดเพิ่มแต่ก็คือเปิดเพิ่มไม่เยอะค่ะเพราะว่า ทำงานไม่ทันเพราะว่าปีนี้มี3เรื่องนะคะ
โอ้ ใครเป็นแฟนคลับหวังอี้ป๋อนะคะต้องรอติดตามได้เลยนะคะ3เรื่องนะคะมาแน่ๆค่ะชัวร์ๆค่ะ
ใช่ค่ะ ส่วนของพี่จ้านก็ปีหน้าค่ะ มังกรหยกที่เตรียมถ่ายทำคิดว่าเราคงได้ดูกันเร็วๆนี้ปีหน้าแน่
ค่ะ ขอบคุณพี่หนิงมากเลยนะคะสำหรับที่แบบมาให้ข้อมูลเราในวันนี้ค่ะ
ๆค่ะ ได้ค่ะก็ดูงานได้เลยนะคะอยากถ่ายรูปมุมไหนเต็มที่เลยค่ะขอให้มีความสุขแล้วก็ชมคุณเลขารอบอำลาไปด้วยกันเรามีงานตอนตรงนี้นะคะเราจะมีงานตอน ทุ่ม 50ซึ่งเราจะเป็นการประกวดธีมแต่งกายจริงๆวันนี้
หนูก็ประกวดไหม
ใช่ค่ะเนี่ยเดี๋ยวเราก็ร่วมประกวดธีมแต่งกายนะคะพอเราประกวดธีมแต่งกายเสร็จแล้วเนี่ยเราจะมีจับรางวัลของผู้โชคดีที่ดูหนังด้วยกันเอาหางบัตรมาจับคนที่อยู่จับรางวัลภาพเหล่านี้ให้กลับบ้านนะคะ ทางผู้จัดไม่ได้เก็บค่ะให้กลับบ้าน
ไม่เก็บกลับบ้านนะคะภาพที่เห็นนะตอนนี้นะคะตากล้องแพนได้นะคะ
ใช่
เหล่าแฟนคลับผู้โชคดีนะคะจะได้ไปทั้งนั้นเลยค่ะทีมงานไม่มีการเอากลับบ้านเลยนะคะ
ใช่ ค่ะส่วน standee ก็จะแบ่งเป็น standee ของผู้โชคดีที่ดูหนังกับเรา ก็จะมีรางวัลหางบัตรก็คือจับฉลาก ทุกคนที่ลงทะเบียนก็จะได้จับฉลาก ใครเป็นผู้โชคดีเราก็จะมาติดไว้ว่าใครได้ standee ของน้องกลับไปนะคะ2รางวัล แล้วก็รางวัลเครื่องแต่งกาย รางวัลชนะเลิศก็จะได้ standee 1รางวัลนะคะ แล้วก็จะมีรางวัลพิเศษรอสุ่มนะคะ
มีลุ้นอีกแล้วนะคะ ว่าจะได้ไหม พิธีกรลุ้นไปด้วยนะคะว่าพิธีกรจะได้หรือเปล่า
ยินดีค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีได้ของรางวัลติดไม้ติดมือกลับบ้านค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
即将于泰国上映，非常感谢泰国的影迷朋友对无名的支持，也希望大家能喜欢这部作品。我们戏院见。
ภาพคู่ไปเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ทูไฟนะคะ ขอบคุณค่ะ ด้วยค่ะ รางวัลที่สองไปเลยแบบเร็วๆรางวัล ขอบคุณนะคะ มอบเลยค่ะคุณแม่ค่ะ ค่ะ มาค่ะ มา มามอบค่ะ ด้วยนะ VP รอบ5:30ใครนั่ง VP หมายเลข VP 7ค่ะ VP 7รอบ5:30นี่นะ
แล้วตอนนี้คะเราก็อยู่นะคะกับแฟนคลับของหวังอี้ป๋อนะคะ ไม่ทราบว่าพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อเมย์ค่ะ
พี่เมย์ใช่ไหมคะคือปออยากถามพี่เมย์ว่าจุดเริ่มต้นของการเป็นติ่งหวังอี้ป๋อนี่คือยังไงล่ะคะ
เริ่มต้นจากการที่ดูปรมาจารย์ลัทธิมารค่ะ
นี่เดียวกัน
ใช่ชอบตั้งแต่เหมือนกับว่า cast ปล่อย cast ออกมาเลยพอเห็นปุ๊บเนี่ยแหละฉันปักในคนนี้
แล้ววันนี้ค่ะที่มาร่วมงานอำลาค่ะ รู้สึกประทับใจตรงไหนบ้างคะ
จริงๆประทับใจเลขาเย่มากกับบทบาทนี้ที่อีป๋อรับมานะคะก็คือแบบว่าน้องเก่งมากแสดงทุกอย่างคือดีหมดที่ชอบมากเลยแล้วก็แบบไม่มีช่วงเวลาไหนที่เขาไม่หล่อเลยในหนังอ่ะเอออยากจะกรีดทุกตอน ดูดีมากขนาดบาดเจ็บสาหัสก็ยังดูหล่ออ่ะ คือแบบสู้แบบตอนเจ็บแล้วยังรออยู่นะคะ
ใช่ อ่าใช่
ขนาดอะไรนะมีผ้าพันแขนก็ยังหล่อ
ค่ะอยากจะถามว่าและรู้สึกไงบ้างคะกับกิจกรรมของบ้าน YiZhan Forever ค่ะ
ก็บอกเลยว่ากิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่ดีมากนะคะแล้วก็รู้สึกโชคดีมากเนาะที่พี่ได้มาในวันนี้นะคะทุกอย่างแบบว่าทางบ้านอบอุ่นมากรวมถึงแฟนคลับแล้วก็ได้มาเจอน้องปอนด้วย
ใช่ ใช่
เราจะตามกันไปทุกงานใช่ อย่างนี้ก็ต้องขอบคุณพี่เมย์นะคะ
ค่ะไว้เจอกันในเวลาไปติดต่อนะคะ
บ๊ายบายค่ะ
ก็จบแล้วนะคะสำหรับงานอำลาภาพยนตร์เรื่อง Hidden Blade นะคะโค่นคมพยัคฆ์ของหวังอี้ป๋อค่ะ ซึ่งงานบรรยากาศนะคะก็เป็นการเก็บความทรงจำครั้งที่สองของปอแล้วนะคะที่ได้มาร่วมงาน ถ้าใครสนใจคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง BZP Memory ด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย นี่ฮาวปังปอน BZP Memory ค่ะ วันนี้นะคะปอนนะคะพาทุกคนมาอยู่กันที่เก็บมาไว้
นี่รางวัลพิเศษนะคะ
อันน้องว่าง